วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราได้มาใหม่นะ แต่ก็ใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่นะ ยี่ห้อนี้เลยแบบ เห็นปะ โฟกัสสิเดี๋ยวนะ นี่นะคะ โฟกัส มันไม่โฟกัสอะ เห็นปะ โอเคละ ก็แบบ ก็นี่นะคะ จะเป็นยี่ห้อนี้เลย นี่นะ เราซื้อมาปะ 15 บาท มันขาดแล้วนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ แบบนะ มันไม่โฟกัส นี่นะ เห็นไหม มันไม่ชัดเลย กล้องไม่โฟกัส สีในกล้องดูแบบสีสวยมากเลย สีสดกว่าเยอะเลยอะ แต่ตามจริงแล้วสีมันไม่ค่อยสดเลย สีในกล้องสีสวยมากเลย เอ้ย สีในกล้องไม่ค่อยสดเท่าของจริงเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเค เพราะว่าแสงมันเยอะเนาะ ก็อันนี้นะคะ เป็นน้ำยาทาเล็บไว้ทำสไลม์ได้ด้วย แต่ว่าเอาไว้ทาเล็บ เราก็เพิ่งทาไป นี่นะ มันแต่ว่าเราล้างไปแล้วก็ล้างไม่ออก อันนี้นะคะ เราซื้อมา ก็วันนี้ก็มีของใหม่แค่หนึ่งชิ้นนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ